ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณราชการกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
สวัสดีครับกับผมสราวุธบุรพวงผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองโพชัย ครับก็ขอ สวัสดี ท่านที่เคารพรัก คณะครูบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะครับ ปีนี้โรงเรียนเมืองโพชัยเรา มีความเสียดายบุคลากร ทั้ง5ท่าน ที่จะเกษียณอายุราชการไปในวันที่ 30 กันยายน ซึ่งพวกเราได้ อยู่ร่วมกันมานานใช้ชีวิตเป็นครอบครัวเมืองโพชัยด้วยกัน ถึงวันที่ 30 กันยายนก็ต้องมา อำลาชีวิตราชการคุณครูโอสถบุญบารสี คุณครูจิรภามุนใจสุข คุณครูทองพัฒน์ชำนาญยง คุณครูสุกัลยาจอมคำศรีครูประจงชำนาญยง ทั้ง5ท่านคือหัวใจของโรงเรียนเมืองโพชัยครับ ก็ขอให้ท่านที่เกษียณออกไปในคราวนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีในชีวิตขอบคุณครับ
ประวัติและผลงาน คุณครูโอสถบุตรมารศรีครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ คุณครูโอสถบุตรมารศรีเกิดเมื่อวันที่ 25 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2502 จบการศึกษาระดับมศ.3 จากโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด จบการศึกษาระดับปกศ.จากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์จบการศึกษาระดับปกศ.สูงจากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามและจบการศึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ประวัติครอบครัว สมรสกับนางอุสาบุตรมารศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 มีบุตรธิดารวม2คน ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 10 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2522 ตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่งโรงเรียนบ้านตะโกตาเนตรอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันรับราชการตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนเมืองโพชัย อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 รวมอายุราชการ 41 ปี ประวัติและผลงาน คุณครูจิรภามูลชัยสุขวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 12 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2503 ณ บ้านเลขที่ 24 บ้านหนองหงส์หมู่ที่ 11 ตำบลขามเปี้ย อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคุรุศาสตร์บัณฑิตเอกวิทยาศาสตร์ จากวิทยาลัยครูมหาสารคาม อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ประวัติครอบครัว มีบุตรธิดา2คนดังนี้ 1 นายธราธรมูลชัยสุขปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านบางกะปิกรุงเทพมหานคร 2 นางปฐมาพรมูลชัยสุขปัจจุบันดำรงตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลโพชัย อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติรับราชการ รับราชการครูครั้งแรกที่โรงเรียนชุมชนนามะเขือ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันรับราชการครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนเมืองโพชัย อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด
แก้วแดงแผ่นดินที่เราจากมาเนิ่นนานแสนนาน ดอกหญ้างามงดงามดังก่อนหรือร้อนร่วงราน แดดร้อนดินแล้งลมระงมแผ่ว
ประวัติและผลงาน คุณครูทองพัฒน์ชำนาญยง วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 22 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2503 ณ บ้านเลขที่ 11 หมู่ที่ 1 บ้านบัวคำ ตำบลบัวคำ อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติการศึกษาจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติครอบครัว สมรสกับนายประจงชำนาญยงข้าราชการครูโรงเรียนเมืองโพชัย มีบุตรธิดา2คนดังนี้ 1 นายจิรัฐพงษ์ชำนาญยง 2 นางสุนทรีลักษณ์ชำนาญยง ประวัติรับราชการ รับราชการครูครั้งแรกครู1ระดับ1โรงเรียนบ้านโคกพุงอำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันรับราชการครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนเมืองโพชัย อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด รวมเวลารับราชการ 38 ปี 7 เดือน 7 วัน
ตะวันส่องแสงสาดแสงลงมาทาทางใหม่ ร่วมจิตร่วมใจก้าวไปก้าวไปฝ่าภัยร้อยพัน มิ่งขวัญเอ๋ยหัวใจเรามันเหมือนทานตะวัน
ประวัติและผลงาน คุณครูสุกัลยาจอมคำสิงห์ วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกิดวันที่ 7 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2503 ณ บ้านอัคคะตำบลอัคคำ อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-7 ที่โรงเรียนบ้านอัคคะอัคควิทยาคาร จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ จบชั้นปกศ.ที่วิทยาลัยครูบุรีรัมย์รุ่นครูตำบล 2520 จบชั้นปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตเอกภาษาไทยที่วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ ประวัติครอบครัว สมรสกับนายสังเวชจอมคำสิงห์ข้าราชการบำนาญ มีบุตรธิดา2คนดังนี้ 1 นางสาวสุดาวดีจอมคำสิงห์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาสำนักงานศาลยุติธรรม 2 นายสิทธิวัฒน์จอมคำสิงห์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านโนนใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 ประวัติรับราชการ รับราชการครูครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านดงหม้อทองอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร ปัจจุบันรับราชการครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษที่โรงเรียนเมืองโพชัย อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด
ดอกยาดา วับวาวทางเกลื่อนเหมือนดังหยาดพลอย แต่นิดต้องน้อยรามณีร่วงรู้พัดพรายลงดิน จะอยู่แดนไหนสุดฟ้าแสนไกล
ประวัติและผลงาน คุณครูประจงชำนาญยงวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 26 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2504 ณ บ้านเลขที่ 20 หมู่ที่ 5 ตำบลขามเปี้ย อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ปริญญาการศึกษาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาสารคามวิชาเอกการประถมศึกษา ประวัติครอบครัว สมรสกับนางทองพัฒน์ชำนาญยงข้าราชการครูโรงเรียนเมืองโพชัย มีบุตรธิดา2คนดังนี้ 1 นายจิรัฐพงษ์ชำนาญยง 2 นางสุนทรีลักษณ์ชำนาญยง ประวัติรับราชการ รับราชการครูครั้งแรกตำแหน่ง ครู2 ระดับ 2 โรงเรียนบ้านโพสี อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันรับราชการครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนเมืองโพชัย อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด รวมเวลารับราชการ 38 ปี 1 เดือน 7 วัน
เจ้ามิ่งขวัญยิ่งวันยิ่งเดือนยิ่งเลือนยิ่งราง ทอดทิ้งทุ่งร้างวันและวันผ่านเยือนเหมือนเดินทางไกล ตะวันส่องแสงสาดแสงลงมาทาบทาทางใหม่ ร่วมจิตร่วมใจก้าวไปก้าวไปฝ่าไทยร้อยพัน มิ่งขวัญเอ๋ยหัวใจเรามันเหมือนทานตะวัน เจิดแสงแรงฝันกลางระวีตะวันสีทองส่องใส เจิดแสงแรงฝันกลางระวีตะวันสีทองส่องใส